ค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็เป็นกิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษานะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการเล่นเกมเรียงลำดับภาพการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ก่อนที่ลูกๆจะไปเล่นเกมเนี่ยคุณครูนะคะ ขออธิบายนิดนึงว่าลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ต้นข้าวนะคะจะเริ่มจากการที่เราเอาเมล็ดข้าวนะคะที่เป็นข้าวเปลือกสีเหลืองๆเนี่ยมาแช่น้ำนะคะ เป็นการเพาะเมล็ดข้าว หลังจากที่เมล็ดข้าวงอกแล้วนะคะ ก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าของเมล็ดข้าวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เวลาผ่านไประยะหนึ่งต้นกล้าเนี่ยก็จะเจริญเติบโตเป็น ต้นข้าวที่เจริญเติบโตเต็มที่และมีรวงข้าวนะคะ นั่นคือลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ คุณครูก็ได้ทำภาพไว้แล้วนะคะ ก็คือมีภาพเมล็ดข้าว ภาพต้นกล้าของต้นข้าว และก็ภาพต้นข้าวที่เจริญเติบโตเต็มที่นะคะแล้วเรามาดูใบงานนี้คุณครูจะให้เลขไว้นะคะว่า เลข1คือลำดับของการเจริญเติบโตของต้นข้าวเลข1เลข2และก็เลข3ให้ลูกๆนะคะ ตัดภาพ มาติดตามลำดับการเจริญเติบโตของต้นข้าวโดยเริ่มจากภาพที่1 <coughs> ขอไปค่ะ ภาพที่1นะคะ เราก็จะเอาภาพเมล็ดข้าวมาติด ภาพที่2นะคะ เราก็จะเอาภาพที่2อันนี้นะคะ เราก็จะเอาภาพต้นกล้ามาติดนะคะ แล้วก็ภาพที่3นะคะ เราจะเอาภาพ ต้นข้าวที่เจริญเติบโตมาติด เรามาลงมือกันเลยนะคะ คุณครูก็จะให้ลูกตัดภาพก่อนนะคะ ตัดภาพนะคะ เริ่มจากภาพเมล็ดข้าวนะคะ เราก็ติดลงไปใน ภาพที่1เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ภาพต่อไปภาพต้นกล้าของต้นข้าวใช่ไหมคะ เราก็ตัดมาเลยค่ะ เราก็ติดลงไปที่เลข2เลยนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อไปภาพสุดท้ายเลยค่ะ ต้นข้าวโตเต็มที่เลยค่ะ ตัดเลยค่ะ ทากาวเลยค่ะ ติดที่เลข3นะคะโอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ เกม การเล่นเกมเรียงลำดับภาพการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะ ลูกๆทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมประเมินชิ้นงานและให้ผู้ปกครองประเมินชิ้นงานด้วยทำชิ้นงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมตากให้กาวแห้งก่อนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ